รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย และเป็นรายการที่มีบริการล่ามภาษามือ และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพจากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนะครับวันนี้ผมก็ยังอยู่กับพี่หน่องนะครับต่อจากเอ่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับวันนี้พี่หน่องก็จะพามาชมในส่วนของร้าน City Plus นะครับซึ่งที่นี่เนี่ยก็จะเป็นการทำงานที่มีพนักงานเป็นคนพิการเยอะนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าขั้นตอนในการทำงานเนี่ยในรูปแบบ
ค่ะ
New Normal เนี่ยเขาทำงานกันยังไงนะครับสำหรับคนพิการนะครับเดี๋ยววันนี้พี่หน่องก็รบกวนพาผมเข้าไปชมหน่อยเดี๋ยวเราไปชมข้างในกันครับ
ค่ะ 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 ยินดีค่ะ เชิญค่ะน้องมิกค่ะค่ะ
อ่า
ค่ะน้องมิกค่ะอันนี้ก็จะเป็นร้านนะคะหกสิบ
ครับ
plus นะคะเอ่อซึ่งในร้านนี้ก็จะมีเอ่อคนพิการเป็นเจ้าหน้าเป็นพนักงานนะคะ
อืมครับ
เอ่อร้านนี้เอ่อก็จะมีการแนวทางการป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะโดยนะคะจะมีจุดล้างมือนะคะน้องมิกค่ะอันนี้นะคะจุดล้างมือแอลกอฮอล์นะคะเมื่อเข้ามานะคะก็ผู้ที่มาซื้อสินค้าก็จะต้องล้างมือก่อนนะคะ
อ๋อนี่ไง ครับ ครับ
เอ่อปกติก็จะใส่แมสกับทุกคนแล้วก็เว้นระยะห่างนะคะในการเลือกสินค้าก็จะมีจุดในการเลือกสินค้าซึ่ง
ครับ
ถ้าเป็นคนพิการเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกสินค้าแต่เราต้องเว้นระยะห่างในการป้องกันนะคะ
ครับ City Plus ที่ปกติเราขายอะไรบ้างครับ
ก็จะมีเบเกอรี่นะคะที่เป็นแบรนด์ของยามาซากิแล้วก็จะมีส่วนของ
ครับ ขนม
ด้านเครื่องดื่มที่ขึ้นชื่อก็คือช็อกโกแลต
อ้าวเครื่องดื่ม อืม
ช็อกโกแลตเย็นที่นี่อร่อยมากนะคะก็
ครับอ่ะเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งคุยกันดีกว่า
ค่ะเชิญค่ะ
ครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ในร้าน City Plus นะครับก็ต้องบอกว่าตรงนี้นะฮะก็อยู่ในส่วนของกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเช่นกันนะครับที่นี่เนี่ยพนักงานก็จะเป็นคนพิการซะส่วนใหญ่เดี๋ยวผมจะนั่งพูดคุยกับพี่หน่องนะฮะขออนุญาตเรียกว่าพี่หน่องนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
ว่า หลายๆคนเนี่ยยังไม่เข้าใจในเรื่องของวิถีชีวิตแบบ New Normal ว่า New Normal คืออะไรเราควรจะต้องปรับตัวแบบไหนวันนี้ก็เลยอยากให้พี่หน่องเนี่ยช่วยอธิบายให้เราฟังหน่อยว่า
อืม
New Normal เนี่ยคืออะไรครับ
ค่ะถ้าจริง New Normal เนี่ยโดยปัจจุบันเนี่ยทุกคนอาจจะเข้าใจนะไอ้คำ
อืม
New Normal ก็คือวิถีชีวิตใหม่ซึ่งจริงๆเนี่ยคำว่าวิถีชีวิตใหม่เนี่ยมันอาจจะมันมีผลกระทบมาจากแบบแผนการดำรงชีวิตถ้าปัจจุบันเราบอกว่าก็คือโควิด
ครับ
มันทำให้การดำเนินชีวิตเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปก็เรียกว่าเป็นวิถีชีวิตใหม่แต่ว่าอาจจะกระทบในเรื่องของการดำรงชีวิตเศรษฐกิจสังคมต่างๆแต่เมื่อไประยะหนึ่งเนี่ยคำว่าวิถีชีวิตใหม่เนี่ยเมื่อเกิดการปรับตัวได้เนี่ยก็อาจจะเข้าภาวะปกติแต่ว่าทำอย่างไรเนี่ยวิถีชีวิตใหม่คือทำให้อย่างไรให้เราเราเนี่ยโดยเฉพาะคนพิการเนี่ยสามารถที่จะมีชีวิตอยู่ในสังคมได้ให้ปลอดภัยจากโรคโควิดตรงนี้นะคะเราจะเห็นว่าวิถีชีวิตใหม่ที่ส่งผลกระทบอย่างปัจจุบันเนี่ยถ้าบอกว่าโดยส่วนตัวเนี่ยจากการที่การดำรงชีวิตเนาะจากลูกสาวจากที่เรียนมหาลัยต้องไปเรียนที่มหาลัยตอนนี้เขาไม่ได้เรียนในมหาลัยเลยนะเขาเรียนออนไลน์ดังนั้นแม่ก็ต้องมีการปรับตัวเหมือนกันว่าเอ๊ะลูกเรียนออนไลน์เราจะทำยังไงให้ลูกเราเนี่ยเรียนออนไลน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ครับ อืม ครับ
นะคะเราจะต้องดูในเรื่องของความเป็นอยู่ในเรื่องอาหารการกินการใช้เวลาแล้วการที่จะต้องเตือนลูกสาวนะว่าเอ้ยถึงเวลาต้องเรียนแล้วนะอย่ามัวแต่เล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือวิถีชีวิตของเราแหละวิถีชีวิตใหม่ New Normal สำหรับตัวคนในครอบครัวเราบอกว่าถ้ากลับมามองที่คนพิการนะบอกว่าจะทำยังไงให้คนพิการมีชีวิต
ครับ
New Normal วิถีชีวิตใหม่ให้ได้อย่างปกติดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้เนี่ยต้องบอกว่ามันก็มีปัญหาเรื่องของการประกอบอาชีพคนพิการก็ต้องมองว่าเอออาชีพของเราเนี่ย ยังทำอาชีพเดิมได้ไหมหรือจะต้องปรับเปลี่ยนไปหรือจะต้อง up skill ยังไงให้ตัวเองเนี่ยสามารถประกอบอาชีพได้ในสังคมปัจจุบันนะคะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่พอกในการส่งเสริมให้คนพิการมี New Normal หรือวิถีชีวิตใหม่เรามองในเรื่องของการทำยังไงให้คนพิการเนี่ยได้มีสุขภาพดีสามารถที่จะต่อสู้กับโควิดได้เราก็มีการทำเรื่องของคู่มือนะคะที่จะป้องกันโควิดนะคะซึ่งเราได้ทำร่วมกับสสสในการที่จะใช้คู่มือตรงนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดให้คนพิการได้ป้องกันตนเองนอกจากนั้นเนี่ยการทำให้
ครับ ครับ
รณรงค์ให้คนพิการสี่หมั่นนะคะวิถีชีวิตใหม่สี่หมั่นเนี่ยมีอะไรบ้าง
อันนี้ที่พี่หน่องกำลังอธิบายอยู่ก็คือในเรื่องของแนวทางในการช่วยเหลือใช่ไหมครับแล้วก็ปฏิบัติ
ค่ะ แนวทาง ช่วยเหลือใช่ค่ะ การปฏิบัติตนให้รอดภัยจากโควิดนะคะ
วิถีชีวิต ครับในช่วง New Normal แบบนี้
หมอชายสี่หมั่นนะคะ
อืมครับ
ก็คือหมั่นทำความสะอาดนะคะหมั่นรักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะคะให้ตัวเองแข็งแรงหมั่นเว้นระยะห่างจะเห็นว่าทุกสถานที่เราต้องเว้นระยะห่างนะคะโดยเฉพาะที่ในชุมชนต้อง ต้องกำหนดตัวเองว่าเราอย่าเว้นระยะห่างตัวเองนะประมาณเมตรหรือสองเมตรอย่าไปใกล้ชิดยิ่งคนพิการเนี่ยเราบอกว่าสุขภาพเราอาจจะไม่ได้แข็งแรงเหมือนคนทั่วไปนะก็ต้องเว้นระยะห่างนะคะหมั่นติดตามข่าวสารอันนี้สำคัญนะคะที่ข่าวสารบ้านเมืองเรื่องโดยเฉพาะเรื่องโควิดนี่เอ๊ะไปยังไงนะบ้านใกล้เรือนเคียงเราประเทศต่างๆเขาติดโรคแล้วมียังไงในการป้องกันตนเองเพื่อให้ตนเองเนี่ยป้องกันจากโรคภัยห่างภัยจาก
อืม อืม
โควิดตรงนี้อันนี้สำคัญเลยค่ะสี่หมั่นท่องๆไว้นะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วพี่หน่องคิดว่ามาตรการตอนนี้ที่เรามีอยู่นะตอนนี้ครับ มันครอบคลุมในการป้องกันมากน้อยแค่ไหนฮะ
ต้องบอกว่าถ้าบอกว่าโดยเฉพาะคนพิการนี้เรียกว่า เราน่าจะมีมาตรการที่ครอบคลุมนะคะเพราะว่าต้องบอกว่าโควิด ทุกคนต้องตระหนัก
อืม
ต้องตระหนักในการที่จะใส่ใจตัวเองนะคะดังนั้นเนี่ยไม่ว่าคนทั่วไปหรือคนพิการก็ต้องตระหนักเรื่องนี้ดังนั้นแนวทางการป้องกันก็คือก็ใช้กับคนทั่วไปได้ดังนั้นคนพิการก็คือส่วนหนึ่งในสังคมก็ต้องมีการที่ป้องกันตนเองนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการรักษาสุข ภาวะของตนเองนะคะ อย่าง อย่าง อย่างน้องมิกเนี่ยมาเนี่ยน้องมิกมีวีลแชร์กี่คันคะ
ที่บ้านมีอยู่สามคันครับ
อ่า รักษาความสะอาดยังไง
ก็ใช้แอลกอฮอล์เช็ดครับแต่ว่าผมจะมีแค่คันเดียวที่ผมเอาออกมาข้างนอก
คันนี้ อ่าใช่ ถูกต้อง ถูกต้อง
อืม
จะแค่ง่ายๆ อย่าง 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 อย่างเรากลับบ้านเนี่ย เราต้องรีบอาบน้ำเนาะ
ครับใช่
นะคะ รีบอาบน้ำ แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำ อันนี้สำคัญมากเลย อย่างตัวพี่เองเนี่ย พี่มีหลานเล็กนะ แค่สามเดือนเนี่ย ถึงน่ารักยังไงพี่ก็ยังไม่เข้าไปอุ้ม ไม่เข้าไปนั่นต้องอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า
อืม ล้างมือ
ให้สะอาดแล้วถึงจะไปเล่นกับเขาได้ อันนี้ก็ต้องทำเป็นนิสัย
ครับ
New Normal ของเราใช่ไหมคะอ่า
อืม
อย่าง อย่างน้องมิกก็ต้องบอกว่าวีลแชร์ต้องมีไปข้างนอกก็อยู่ข้างนอกนะ
ครับใช่
อ่า
แยกกัน ใช้แยกกันอยู่แล้ว
อ่าใช่อยู่ข้างในก็อยู่ข้างใน
ครับ
เหมือนเราไปเรากลับบ้านเนี่ย
อืม
รองเท้า ถ้าเรารองเท้าจากข้างนอก เราก็ไม่เอาเข้าบ้าน อันนี้เป็นแนวทางในการป้องกันนะคะ ตนเองอยู่แล้ว
ครับ
นะคะ อันนี้ก็คือสำคัญ
ก็คือ เหมือนประมาณว่าวิถีชีวิตแบบ New Normal ก็คือมันมีขั้นตอนเพิ่มขึ้นมาแค่นั้นเอง
อืม ใช
แต่ถามว่าเราใช้ชีวิตแบบปกติไหม
่ใช่
ก็ ก็คือปกติ
ปกติปกติ
อืม แต่ว่าเราอาจจะมีขั้นตอนในการล้างไม้ล้างมือใส่หน้ากากเพิ่มขึ้นมาหรืออย่างในเรื่องทำงานเช่นกันใช่ไหมครับแบบเมื่อก่อนนั่งรถไปทำงาน
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
อาจจะทำงานจากที่บ้าน
ถูกต้อง ของเราเนี่ยเรามีเรื่องของ อ่า เด็กพิการที่อยู่ในโรงเรียนเนี่ย เราก็จะมีโครงการ อ่า ที่ไปส่งเสริมให้เขาเรื่องของ
ครับ
อ่า ดูแลตัวเอง การส่งเสริมเรื่องเด็กในโรงเรียน ตอนนี้เรามีโครงการอบรม อ่า เรื่องของทำโคราชโมเดลนะคะ ที่ทำ อ่า ส่งเสริมให้เด็กพิการนะคะ ในโรงเรียนได้มีการป้องกันตนเอง การดูแล อ่า ตนเอง หรือว่าการทำหลักสูตรเรื่องของการเรียนนะคะ โดยเฉพาะ เอ่อ เรียนอยู่บ้านได้
ครับ
นะคะ ส่งเสริมในเรื่องของการเรียนออนไลน์นะคะ เอ่อ สำคัญมากนะตรงนี้นะคะ เอ่อ โดยเฉพาะเรื่องของการไปโรงเรียนการทำงาน เดี๋ยวนี้ให้ ให้ทำงานอยู่กับบ้าน เรียนอยู่กับบ้าน ในนี้เจอประสบการณ์จากตัวเองเลยนะคะ ค่ะ ลูกสาวพี่เนี่ย
<chuckles>
เทอมนี้เรียนอยู่กับบ้านค่ะ
ครับนะครับ
ค่ะเรียนออนไลน์ค่ะ
ของผมก็เหมือนกันครับ เรียนอยู่บ้านเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ นั้นจะต้อง
<laughs> ไม่ได้ไป
คือต้องเพิ่มความรับผิดชอบอีกเท่าตัวนะ นะคะ เพราะออนไลน์เนี่ย
ครับ
เราต้องดู ดูตารางเวลาให้เหมาะให้ควร ไม่ใช่นอนตื่นสายแล้วเขาเรียนกันไปแล้วนะ ก็เรียนเขาไม่ทันนะ หรือว่ามัวแต่เล่นเกม เล่นอะไรต่ออะไร เล่นโทรศัพท์มือถือ เรียนไม่ทันก็ไม่ได้นะคะ ดังนั้นต้องความรับผิดชอบต่อตนเองนี่เป็นสิ่งสำคัญนะคะ
ก็ทั้งต่อตนเองด้วย แล้วก็ต่อสังคมด้วย
ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ อันนี้รบกวนแนะนำตัวหน่อยได้ไหมครับ พอดีผมอยากจะซื้อของ
ค่ะชื่อต้องชื่อต้องนะคะเป็นพนักงานร้านซิตี้พาร์ทค่ะเป็นบาริสต้าค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วปกติทำอยู่ในร้านทำอะไรบ้างครับ
ก็อยู่ในร้านก็จะมาจัดขนมบ้างแล้วก็ จะมาทำที่งานหลักๆก็คือจะบาริสต้าค่ะแล้วก็แคชเชียร์ค่ะส่วนขนมนี่พนักงานคนอื่นไม่ว่างอย่างเงี้ยหนูก็จะมาช่วยจัดขนมด้วยค่ะเราก็ดูความสะอาดเรียบร้อยในชีวิตของ
อื ม
New Normal แล้วก็เอ่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของขนมอะค่ะ
ครับ อืมครับผมแล้วเรามีการจัดการหรือว่าเราเอ่อป้องกันยังไงบ้างครับในเรื่องของโควิดอะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะก็สมัยนี้นะคะทุกคนก็จะตื่นตัวมากทางเรื่องโควิด สิบเก้า นะคะ
อืม
ร้านเราก็จะมีบริการป้องกันค่ะโดยมีจุดล้างมือตรงไว้ตรงประตูตรงร้านไปดูเลยค่ะเดี๋ยวหนูเข็นให้
อ่ะไปดูกันไป ดู อ่ามา
นี่ค่ะ
ครับ
เป็นจุดล้างมือนะคะจุดแรกที่เข้ามาตรงประตูค่ะ
อ่าฮะ ครับก็คือทางเข้ามานี่
ใช่ค่ะแล้วก็ จุดต่อไปนะคะ จะถ้าลูกค้ามาเลือกขนมนะคะส่วนถาดเนี่ยเราจะใช้คือถาดเราอ่ะเปลี่ยนก็จริงนะคะ
อืม
ไม่ได้ใช้ถาดกระดาษหรือว่าถาดอะไรก็จริงแต่เราทำความสะอาดโดยน้ำและแอลกอฮอล์ค่ะ
อืมครับ
ใช่ค่ะเราก็จะมีกระดาษไขไว้สำหรับให้ลูกค้าลองขนม
อืม
ส่วนที่คีบเราก็ทำความสะอาดทุกวันแล้วก็มีทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์ค่ะเป็นแอลกอฮอล์น้ำแอลกอฮอล์ค่ะ
ครับผม อืมแล้วมีเรามีได้มีการตรวจวัดเอ่อไข้หรืออะไรอย่างนี้ด้วยไหมครับ
มีค่ะเราจะมีการตรวจวัดไข้ของพนักงานทุกคนค่ะก่อนเข้าก่อนปฏิบัติงานที่ร้านค่ะ
ครับ
ส่วนตรงช็อกโกแลตเราก็จะมีที่คีบให้ลูกค้าว่าเออไม่ใช้มือสัมผัสเลยอะค่ะ
อืม ครับ
ใช่ค่ะ
และสำหรับโต๊ะหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเรามีการเว้นระยะห่างยังไงบ้างไหมครับ
ก็เราจะเว้นระยะห่างตามกฎของรัฐบาลแล้วก็กฎกระทรวงสาธารณสุขค่ะหนึ่งเมตรแล้วก็เว้นที่เว้นที่อะค่ะ
อืม
เราจะให้เว้นกันในระยะหนึ่งเมตรอะค่ะใช่
ครับผม
ก็ถึงเราจะไม่ได้มีอะไรติดอะค่ะแต่ว่าเราจะกำชับน้องอะค่ะให้ คือถ้าลูกค้านั่งติดกันปุ๊บมาถ้าไม่มีเหตุผลที่พอรับได้ของรัฐบาลนะคะก็เราจะให้เว้นระยะ
อืม
จะจะแจ้งลูกค้าค่ะ
ครับผม
แล้วก็ตรงเนี้ยค่ะที่ ถ้าน้องส่วนมากน้องรับเงินนะคะเราก็จะมีจุดบริการแอลกอฮอล์ แล้วก็มีถาดเอาไว้วาง
อืมก็คือไม่ได้รับเงินโดยตรงผ่านมือก็จะวางในถาดอีกทีหนึ่ง
เงินเวลาจ่ายใช่ค่ะ แล้วน้องก็จะใส่ถุงมือ
ครับอ๋อนี่ไงมีถุงมือด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะข้างที่ถนัด
ไว้ได้รับเงิน <laughs> ครับผม
ใช่ค่ะ แล้วก็บาริสต้าค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ
อ่ะ อ่ะไป อ่ะ
ค่ะแล้วของมันต้องมีอย่างหนึ่งค่ะก็คือหน้ากากอนามัยค่ะ
อืม
แล้วก็พนักงานทุกคนเราก็ก่อนแล้วกลับแล้วก่อนมาทำงานนะคะเขาก็จะมีเจลของเขาเป็นพกส่วนตัวอยู่ค่ะแล้วก็จะล้างมือ
ครับผมแล้วในส่วนของบาริสต้าเรามีการป้องกันยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็จะมีถุงมือให้น้องๆค่ะเพราะต้องจับกับเครื่องดื่มโดยตรงอะค่ะ
อืม
ก็จะมีใส่ถุงมือแล้วก็ก่อนก่อนพักก่อนกลับมาเราจะให้น้องๆล้างมือ
ครับ
แล้วทำความสะอาดมือแล้วก็ของมันต้องมีของทุกคนในร้านนะคะเด็กๆทุกคนในนั้นก็คือหน้ากากอนามัย
อืมอืมนี่ก็เป็นการป้องกันสำหรับเอ่อทั้งพนักงานเองแล้วก็เพื่อเป็นเอ่อป้องกันให้ลูกค้าด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผม ครับ แล้วถ้าพูดถึงในเรื่องของแง่การทำงาน
ค่ะ
ด้วยความที่พอโควิดออกมาเนี่ยอาจหลายๆคนก็อาจจะต้องตกงานไม่มีงานทำเนี่ยครับเรามีมาตรการให้การช่วยเหลือยังไงบ้างครับ
อ๋อก็ ก็อย่างที่บอกแต่เบื้องต้นว่าคนพิการบางกลุ่มบางคนเนี่ยตกงานเลยนะคะ
อืมใช่
นะคะเช่นหมอนวดตาบอดเนี่ยทำงานไม่ได้เลยปิดสถานประกอบการเนาะเขาก็ตกงานดังนั้นเนี่ยเรามีเรื่องของจะทำยังไงให้ยุค
อืม
New Normal เนาะนะคะวิถีชีวิตใหม่เนี่ย
ครับ
ทำยังไงให้ให้เขาได้อยู่ได้เราก็มีเรื่องของฝึกอาชีพนะคะฝึกอาชีพหลังที่โควิดนะคะก็คือการฝึกอาชีพเช่นเราทำเรื่องของฝึกอาชีพออนไลน์เราร่วมกับสำนักเศรษฐกิจเพื่อสังดิจิทัลนะคะ
ครับ
ฝึก ออนไลน์กันนะคะเช่นขายของออนไลน์นะคะให้กับคนพิการกลุ่มต่างๆโดยเฉพาะ ตรงนี้เราก็จะหาหาให้กับ ฝึกให้กับคนพิการที่อยู่ในศูนย์ฝึกอาชีพของเราอะนะคะนอกจากนั้นเนี่ยอย่างที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเราทำอบรมเรื่องเบเกอรี่ให้กับคนพิการแล้วก็ผู้ปกครองทางด้านสติปัญญาได้ ฝึกเรื่องของเบเกอรี่นะคะอันนี้เราได้รับความร่วมมือจากอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะคะจากวิทยาลัยของอาจารย์ที่เปิดสอนนะคะก็เป็นการทำงานร่วมมือกันระหว่างภาคเอกชนก็ฝึกได้อยู่ประมาณสัก ยี่สิบถึงสี่สิบ คนเขาก็มีอาชีพเพิ่มขึ้นนะคะตอนนี้ค่ะ
ครับอืมแล้วตอนเนี้ยครับพอตอนนี้เราผ่านช่วงที่แย่ที่สุดมาแล้วในช่วงของโควิดเนี่ยครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ทีนี้ในระยะยาวเนี่ยครับเรามีแผนในการรับมือยังไงบ้างครับ
ถ้าบอกว่าแผนระยะยาวในการรับมืออยู่เนี่ยนะคะเราก็มี หลักสูตรนะคะต่างๆนะคะโดยเฉพาะหลักสูตรที่ฝึกอบรมออนไลน์ให้กับ ศูนย์ฝึกอาชีพของเรานะคะ เก้าแห่งนะคะที่จะปรับหลักสูตรจากปกติให้เป็นหลักสูตรออนไลน์ด้วยนะคะเพื่อให้คนพิการเนี่ยเข้าถึงในการอบรมอาชีพต่างๆได้สะดวกรวดเร็วขึ้นนอกจากนั้นเนี่ยถ้าบอกว่าวิถีชีวิตใหม่เนี่ย คือทำยังไงให้อยู่ได้ในสังคมเนี่ยเราบอกว่าคนพิการกับคนทั่วไปเนี่ยก็ต้องปรับตัวนะคะดังนั้นเนี่ย
ครับ
เราอาจจะต้องทำในเรื่องของให้โดยใช้เทคโนโลยีเข้ามามีส่วนช่วยในการที่จะทำให้เขาสามารถที่จะ ขายของหรือทำอาชีพได้ เราก็ยังมองเรื่องขายของออนไลน์เนาะก็ก็ก็คิดว่าคนพิการทำได้นะคะ เราก็ส่งเสริมให้กับเช่นขายของออนไลน์เนี่ยเขาอาจจะทำอยู่กับบ้านก็ได้นะคะ
อืมผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับขายของออนไลน์อืม
ที่ดีใช่ค่ะเพราะตอนนี้เงินที่กู้ยืมเงินที่เราให้กู้ยืมเงินเขากับคนพิการนะ ก็มีหลายรายนะคะที่สนใจเรื่องขายของออนไลน์ เขาขายอยู่กับบ้านนะคะ แล้วก็มี ขายของแล้วก็กู้ยืมเงินไป แล้วก็ทำตลาดตรงนี้ก็เราก็ให้สนับการสนับสนุนนะคะซึ่งปัจจุบันนี้เราพบว่าการขายของออนไลน์เนี่ยพกก็มีเว็บไซต์ที่ร้านค้า ขายออนไลน์ฝากขายออนไลน์นะคะ เรามีองค์กรคนพิการมีคนพิการเอาของมาฝากในเว็บไซต์ของเราก็ช่วยคนพิการในเรื่องอาชีพได้นะคะค่ะ
ครับผมครับแล้วในเรื่องเงินเนี่ยเรามีการจ่ายยังไงบ้างครับ
สำหรับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางนะคะ คนพิการก็คือกลุ่มหนึ่งที่จะได้รับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง ที่จริงจะมีสามกลุ่มก็คือเด็กนะคะ แล้วก็ผู้สูงอายุ แล้วก็คนพิการ คนพิการเนี่ยจะจ่ายกลุ่ม สามพัน บาทครั้งเดียวนะคะ ที่จริงก็เป็นเงินที่จ่ายเดือนละพันบาทสามเดือน แต่ว่ามาจ่ายรวบทีเดียวคือ สามพัน บาท ก็คนพิการเนี่ยก็จะได้รับเงินส่วนนี้เป็นช่วยเหลือในการดำรงชีวิตในการที่จะใช้จ่ายในชีวิตประจำวันด้วย
ครับ
ค่ะ
ครับแล้วเอ่อจากตรงนี้ไปเนี่ยครับตอนเนี้ยเราเริ่มเปิดขึ้นแล้วในหลายๆอย่างเราสามารถเดินทางไปนู่นมานี่ได้อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ทีเนี้ยผมก็กำลังสงสัยว่าแล้วเรามีมาตรการป้องกันยังไงต่อไปในภายภาคหน้าครับ
สำหรับคนพิการใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตรงนี้เราต้อง ให้ความรู้กับคนพิการเลยนะคะ ในการที่จะอยู่ให้ได้ใน วิถีชีวิตใหม่นะคะ เราบอกว่าเราอย่าไปกลัวนะคะ เรื่องของโควิดนะคะ มันยังไงมันต้องอยู่กับเราเนี่ยตลอดนะคะ แล้วเราก็ต้องอยู่กับคนทั่วไปในสังคมให้ได้ ดังนั้นเนี่ยต้องเริ่มที่ตัวเรา ต้องเริ่มที่คนพิการนะคะ ในการที่จะ ตระหนักในการที่จะป้องกันตนเอง เช่นเราจะต้องมีแมสใส่ เวลาเราไปข้างนอกนะคะ เราต้องสำรวจตัวเราก่อนว่า เอ๊ะ เราไม่สบายไหม ปกติไหม มีอาการอะไรไหมที่นั่นถ้ามี เราต้องดูแลตัวเอง ต้องไปหาหมอ เมื่อเราสำรวจแล้วเราไม่เป็นโรคอะไร การที่จะออกไปข้างนอก ไปทำงาน ไปเรียนหนังสือ ไปในที่ต่างๆเนี่ย เราต้องใส่แมสนะคะ สอง ต้องล้างมือบ่อยๆนะคะ ล้างมืออาจจะล้างด้วยเจลแอลกอฮอล์มีพกพาไปนะคะ แล้วก็อยู่เว้นระยะห่าง อันนี้อย่างห่วงๆนะคะ อย่าใกล้กันนะคะ อันนี้ต้อง ต้องคำนึงเลยว่าโรคโควิดไม่ได้หายไปจากสังคมนี้ แล้วมันอาจจะมาระลอกสอง อันนี้ต้องปลูกฝังนิสัยสุขนิสัยส่วนตัว อันนี้เรื่องสำคัญเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นคนพิการหรือคนทั่วไป
ครับ
อันนี้ต้อง ป้องกันตนเองนะคะ เป็นสิ่งที่ต้องคำนึงถึงต้องตระหนักในตรงนี้นะคะ เราอย่าไปชะล่าใจกับโรคนี้นะคะค่ะ
ครับนะฮะคุณผู้ชมนั่งดูก็อาจจะสงสัยว่าทำไมท่านรองกับผมไม่ได้ใส่หน้ากากนี่ฮะเว้นเว้นห่างกันฮะเว้นระยะนิดนึง
เรานั่งห่างกันค่ะ <laughs> ค่ะ
ครับทีนี้อยากให้ฝากถึงคนพิการที่กำลังรับชมอยู่หรืออาจจะเป็นคุณผู้ชมทางบ้าน
เอ่อ ค่ะ
ว่าเราควรจะต้องทำยังไงต่อไปครับ
อ่าก็ในส่วนนี้นะคะต้องต้องเอ่อเข้าใจในบริบทของเอ่อโลกนี้นะคะว่าเอ่อหนึ่งเราต้องมีความรู้เราต้องเข้าใจว่าเราคงอยู่บ้านตลอดไปเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เราต้องประกอบอาชีพเราต้องมีส่วนที่จะออกไปนอกบ้านดังนั้นการป้องกันตนเองอย่างที่กล่าวมาแล้วเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญต้องดูแลตัวเองให้เป็นนะคะการใส่แมสนะคะกาดอย่าตกอย่างที่คุณหมอพูดนะคะกาดอย่าตกต้องใส่แมสไปนะคะต้องรักษาสุขภาพนะคะล้างมือบ่อยๆนะคะแล้วก็เว้นระยะห่างถ้าเราจะไปในที่ชุมชนที่แออัดต้องดูแลตัวเองนะคะอย่าไปใกล้ชิดกับคนทั่วๆไปมากนักควรมีการเว้นระยะห่างนะคะอันนี้คือการป้องกันตนเองนะคะแล้วก็ถ้าเราบอกว่าเราเนี่ยเป็นคนพิการนะคะแล้วก็จะต้องอยู่ในสังคมให้ได้นะคะดังนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะดังนั้นการรับฟังข่าวสารการป้องกันตนเองมีองค์ความรู้ในการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยมันจะช่วยให้เราเนี่ยอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนะคะอย่าไปกังวลกับเขามากนะคะนะคะค่ะต้องอยู่กับเขาให้ได้นะคะ
อันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะครับที่มาให้ความรู้นะครับแล้วก็บอกแนวทางในการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาในช่วงโควิดแบบนี้นะครับ